โอ้โห สาวๆมาทำอะไรอยู่หน้าเซเว่น วุ้นเส้นสายมัน สาวนุ่นดัมซิ่ง สาวนุ่น มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับ ฮะ
หาคารถกลับบ้าน
<laughs> หาการรถกลับบ้าน <laughs> วุ้นเส้น มายืนเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับ
รอผู้บ่าว
รอผู้บ่าวบ่ห่วย ว่าจั่งซั่นเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับ อยู่คนละมุมเลยครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอราชบัวหลวงครับ พระนครศรีอยุธยา นี่สองสาวมายืนรออะไรเนาะนี่เนาะ คนหนึ่งยืนคนหนึ่งนั่ง สาวนุ่นบอก หาค่ารถกลับบ้าน <laughs> อ้าว มาแต่ไสเสี่ยวุฒิ <laughs> ไป ไป เอาได้ของแล้ว ได้ของแล้ว เออ ไปได้ ไปได้ ได้ค่ารถกลับบ้านไปนั่น เอา เขามารอค่ารถกลับบ้านเนี่ย ได้ผู้บ่าวไปนี่ ฮะ อ้าว เป็นหงอยๆ เนาะ อ่ะ ไปแล้วครับ
ผู้หนึ่งถ่ายคลิป อันผู้หนึ่งตัวเองรอเรียนอยู่ อันผู้หนึ่งถือเอา
อ่ะ เดินตามกันมาครับ เดินตามกันมา รถสิชนดากวะ เอา สั่นๆ ครับพี่น้องครับ สั่นๆ ครับ พอดี พวกสามหนุ่มรูปหล่อนี่กำลังจะหาเครื่องดื่มกันก็เลย กุลสตรีก็เลยหน้าบูดหน้าบึ้งกันหน่อย ใช่ไหมเสี่ยวุฒิ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
แม่นางเขาก็หน้าบูดใส่เฮา
เขาเห็นเราถือของมือ
<laughs> โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ ยังไงก็ตามครับผม ถึงแม้ว่าการหน้าบึ้งของพวกเขา ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการกินเหล้าของพวกเรา
สู้อะไรเราไม่ได้
ไปก่อนละ